ไปเที่ยวญี่ปุ่นเก้าวัน เก้าวันแต่ว่าไม่นับสองวัน เพราะว่าเราต่อเครื่องใช่ไหมคะ เราไปกับ เฮ้ย ไม่ได้ไปคือจองในทริปแล้วก็โดน cancel ไปต้องสองรอบ เอ้ย ไม่ใช่ cancel เรียกว่าเลื่อนแต่ว่าสุดท้ายก็เออเอามาจนวันเดิมได้ค่ะ เออ ก็คือไปทั้งหมดสรุปคือใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นเนี่ยเจ็ดวัน วันแรกไม่ได้ทำอะไรวันที่สองไป Universal อ่า เฮ้ย รู้สึกว่าสนุกมากไม่ได้ซื้อ Express แต่ได้เล่นทั้งหมดเก้าเครื่องส่วน วันที่สามไปก็เออกูพากไม่ทันแล้วแหละ <laughs> คือเอามาให้ดูแบบรวมๆก่อน เฮ้ย test ระบบ test ระบบ ถ้ามีคนดูเนี่ย ก็ก็ก็จะต้องตัดลงอยู่ดี เพราะตอนนี้มันเต็ม อืม แล้วก็อันนี้ตั้งใจจะไปโกเบแต่ไม่ได้ไปสุดท้ายก็เลยตอนเย็นไปกินซูชินะคะ อันนี้อร่อยมากคือจริงนะ คือคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เพิ่งอายุยี่สิบต้นๆ เราต้องใช้ชีวิตแบบไปเที่ยวให้มันเยอะๆเลยใช่ปะคือไปถึงกูเหนื่อยมาก กูตื่นกันแบบบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายสามบ่ายสี่ที่ญี่ปุ่น แล้วมันเร็วกว่าที่นี่สองชั่วโมง มึง แต่กูสนุกมาก